กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามสิ่ง ที่ลูกหลาน ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ ลุงป้าน้าอา ขออโหสิกรรมให้ด้วย และโปรดอวยพรให้ลูกหลานด้วย
ไม่ได้อย่าออกไป
ด้วย
รางวัลที่หนึ่ง
อ่านไอ้นี่คนแรกเลย
มือไม่ต้องเลยมือไม่ต้อง
นี่ไอ้โยนน้ำมันมีน้อย
เอาเดี๋ยวเปิดอ่ะเอาแก้วดิแก้ว ไอ้ เอาแก้วให้กัน
ไอ้โคก
นี่ นี่ แก้วเปล่าแหละ
ดู
มา
เอาร้องมาเลยต้องร้อง
สุขภาพแข็งแรงนะครับเจ๊ แข็งแรงนะครับ
แข็งแรงอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่อยู่อยู่กัน
ผู้ใหญ่ไปทำงาน
ปลอดภัยหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองรวยรวย
แป๊บ
สุดท้ายจะรวยรวยเฮงเฮง
นะนี่อยู่นี่ กินโยนทิ้งกันนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไปไหน
กูจะมือไหน นี่ดูทำอะไรดู
แก้วเด้อ
แก้วระวังแก้ว
ไปพร้อมกัน
แก้วผมเข้าไปหน่อย
แป๊บนึงนี่ของการดูปู่เนี่ย ของการดูปู่เนี่ย
แข็งแรงนะ
เจ๊จะบอกเจ๊ไป
ให้พี่ช้างไปก่อน พี่ช้างกับพี่เล่ ใช่พี่แนนตรงเต้เนาะ
อย่ามีโรคมีใคร
แล้วตรงนั้น
ไม่ยอมเลย
นี่ดู ไอ้น้องทัน
จ้า
เอา แล้วพี่
เว้ย
เดี๋ยวลูกไปทำเดี๋ยวลูกไปทำเดี๋ยวลูกไปทำ
ได้สองรอบ ได้สองรอบ เอาได้
รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยว
วันที่หนึ่ง
ไม่บอกให้เจ๊โดนลงมาอีกครั้งหนึ่งไอ้โอกาสใครล็อกให้ดีได้ไหม
โอเคลง
สามของเราเนี่ย
ไม่เป็นไรนี่
มีอายุมั่นขวัญยืนหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
โอ้ยขาวไหวไหมนะ
ช้าง
เดี๋ยวมันก็โยนทิ้งเลย
เอาหลวงพ่อไป
เอาไม้ทำไมเขาไม่เอานะให้นะ
ช้าง
ไม่เห็นต้องเรียนนะ
ช้าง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 ครับ
ที่พึ่งของนะ ไหนล่ะ
ไม่พอสามคนแล้ว มาตั้งใจดีเด้อ
ตั้งใจดี
เจม
นั่งลงดีๆลูกนั่งดีๆดี
ดูมันก็รอหลวงพ่อมัน ไหนแต่ล็อกมาก่อน
แม่สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะ
ไม่เอาเอารวยอย่างเดียวพอ
สาธุ
ไม่อยากไม่จน คิดอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จอย่างนั้นนะ
นะ ขมอน ไปไล่ไล่ไปไง
อะไรนะ
นะ โอ้ย โอ้โอ้
โอ้โหผมวิ่งเนาะ
โอเค ได้ลุงเจน
ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองค้าขายอะไรขอให้รวยทั้งคู่
ใส่น้ำดิ
ไม่คู่เนี้ยรวยคู่เนี้ยรวยอยู่แล้ว คู่เนี้ยรวยอยู่แล้ว
อยู่แล้วรวยอยู่แล้วรวยที่ลูกหลานเนี่ยวันไม่เหลือเรารวย
ไม่เหลือแล้ว
คนมันจะเหลือไหม เอาไม่ทำมันจะรวยหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่มานั่ง ตัวแสบ
มีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคิดอะไรขอให้สำเร็จไปไหนมาไหนขอให้รักษาเทวดาคุ้มครองให้หนูเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะ
ที่บ้านนะ
รดน้ำให้
อาจารย์รดน้ำผู้ใหญ่ก่อนเร็วไป
ให้เจ๊ใหม่เร็ว
ดีนะ เหมือนกันนะทำงานอะไรขอหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เลยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
จ้าก่อน
เนาะ ขออย่ามีสุขภาพแข็งแรง
ขออนุญาตไหม
มา
เดี๋ยวขอพรเลย ขอรางวัลที่หนึ่ง
เร็วเร็ว
เออจับมือจับมือ เออจับไม่ได้
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ยากไม่จนคิดอะไรทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ
เราดอกไม้
ต่อ
ไอ้คอหัวทีเนี่ย
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมเออแล้วแต่
เออแล้ว
รอก่อน รอแป๊บลูกรอแป๊บ
เออทำอะไรอยู่ก็ขอให้
กินน้ำวาซาบิ
รวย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  ง่ายว่าง่าย
มาปู่ขอขัน
ของยายของ
อ๋อเรา
Happy birthday to you ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่า
ไม่ใช่
เย็นเป็นสุขนะคะ เก่งๆนะลูกนะรู้ไหม
เฮ้ยนี่เด็กเทพนะ เด็กเทพไม่ได้เด็กเทพแล้ว
เดี๋ยวไหม
ไม่อยู่ทางบ้านไหน ไอ้ที่เขาฆ่ากันมาไม่ใช่
อยู่บ้านโป่งเลย
อยู่บ้านโป่ง โป่งราชบุรีป่ะ
การงานแล้วก็นี่ก็เรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็โตขึ้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคุณแม่คุณย่าเด้อ
เอาขอพรเยอะๆเลยให้มันเรียนนู่นนั่น
จะรวยเลยไง จะรวยไปเรียนเลยไหม
กันลูกนะ โตขึ้นเรียนจบแล้วขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะขอให้เก่งๆแข็งแรงไปไหนขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุ้มครอง
เจ๊น่าจะบอกให้มันเป็นนายกเป็นเจ้าคนนายกไปเลยแม่ เฮ้ยเอาใครเหลือใครมากเนี่ย
เหลือพี่
ตั้งหน้าตั้งตา
เหลือตัวเอง
วิชา
เอาตัวเองนำไปแล้วไง
พี่ขาว
ตัวเองนำไปแล้วไงแท้
ใช่
เราบอกข้าเราบอก
พอแล้วทีนี้ฉันจะให้เจ๊
ไม่
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ถ้ารอบสองนี่รอบสองคุณนี้